สวัสดีครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่มุ้งจีบร้อยล้านอลูโฮมเดคอเรชั่น วันนี้น่าจะประมาณสักแปดโมงเช้านะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ามาชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ประมาณแปดโมงเช้าช่างก็ น่าจะกำลังเตรียมขึ้นงานกันอยู่ อันนี้ผู้รับเหมานะครับ ก็มารับเส้น นี่นะครับ <coughs> นี่กำลังเก็บของ นี่งานสำเร็จนะครับ สำเร็จรอติดตั้ง ก็จะอยู่ประมาณนี้ พนักงานก็มีที่เก็บของ ช่างกบสุดหล่อ บรรยากาศมุมสูง